ทำซาชิมิครับเดี๋ยว จะก็ติดตามชมนะครับผมใน TikTok นี่ครับซาชิมิตัวนี้ครับผม โอเค นี่ครับแครอทเราขูดมาแล้วครับกับผักกาดขาวนะครับผมอันนี้จะไปจัดจานนะครับผมนี่ครับสับปะรดจะมาสไลด์ครับผม นี่สไลด์เสร็จแล้วก็จะมา เนี่ย
แมลงที่อสูรคิดว่าอ่อนแอนั้น กลับเป็นต้นเหตุที่จะนำความตายไปสู่เขา
เดี๋ยวมันจะสวยครับเดี๋ยวเราจะแช่น้ำแข็งนะผมน้ำแข็งนั่น น้ำแข็งเทใส่ครับ โอเคครับ เราก็จะใส่ไป
ความตายของเจ้า
นี่คือมะเขือเทศนะครับผมจะมาปาดนะครับนี่ครับ
วันนี้เจ้าจะได้รู้ว่า
พอปาดแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวจะมาจัดจานครับผม แล้วที่เหลือก็ จะมาทำรูปผีเสื้อครับผมจะทำรูปผีเสื้อนี่ครับ จะจัดจาน นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ผักตัวนี้เราก็เดี๋ยวจะมาเสียบครับผมเราจะมาเสียบช่วงแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ปลาแล้วครับผมจะมาแล่ทำซาซิมินะครับผมนี่ครับ เริ่มวิธีแล่กันเลย นี่ครับแล้วก็แล่ ผม นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเราต้องแล่ให้เนื้อออกนะครับผม นี่ครับเอาแต่เนื้อครับผมจะไม่มีกระดูกครับ เนี่ย เนื้อสดๆขาวๆครับเราจะเอากระดาษทิชชู่ครับผมกระดาษทิชชู่ซับครับ ซับเลือดครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเราจะทำซาซิมิครับผม เห็นไหมครับนี่ครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับหลังจากนั้นเราก็จะเช็ดชู่ครับซับครับซับเลือด เนี่ยเราจะวาง นี่ครับได้มาแล้วนะครับผม2แผ่นนะครับนี่ครับผม เราจะซับเลือดครับต่อไปก็ เริ่มวิธีการหั่นครับ ต่อไปก็ <coughs> แล่ครับผมนี่ครับ นี่วิธีแล่เนื้อครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือหนังเราจะไม่เอาครับนี่ครับดูนี่ เราจะมาหั่นชิ้นครับ เห็นไหมครับ ซาชิมิครับผม นี่ครับต่อไปก็เริ่มวิธีการจัดจานนะครับเราไปดูการจัดจานนี่คือจานนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจัด จานนะครับผมซาซิมิครับผมนี่ครับผมเชฟโสดนะ ทำซาซิมิครับผม คือเนื้อปลา นี่ครับ นี่คือวิธีการจัดจานนะครับผมนี่คือผักต่างๆที่ทำมาเมื่อกี้นะครับ เราก็ใส่แบบนี้ครับกอง นะครับนี่ครับ ซาซิมิครับผม
นู่นไปพื้นคิดอยู่
ต้องป๊าป๊ามันล้มแล้ว